ผักหวาน ผักหวานวัดปากอ่าง กำลังแตกยอด ตอนนี้น่าจะขึ้นจากราก เพราะต้นนี้ไม่ได้ปลูก ต้นนี้ปลูกจากเม็ด ต้นนิดเดียว นี่เป็นผักหวาน ซื้อมาจากนครนายก พี่ชายถวายมาด้วย อันนี้มีลูกละ มีลูกมีดอก เก็บไปแกงหม้อหนึ่งแล้ว อันนี้รุ่นใหม่กำลังออก นี่ก็ต้นนึง ข้างต้นกล้วยมันก็ ต้นหนึ่งปลูกจากเมล็ด อันนี้โตแล้ว ปลูกมา 20 กว่าปี เพียรรดน้ำ ต้นนี้ออกยอด ถ้าเก็บแกงก็ได้แล้ว แต่ว่า จะรอเก็บพร้อมๆกัน ถ้าต้นเดียวก็จะได้น้อย อันนี้ปลูกจากเมล็ด จากเม็ดนี่ กำลังขึ้น คราวที่แล้วขึ้นไปทีนึงนะแต่หอยทากกิน กัดยอดด้วน พอหมด หอยทากเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ อันนี้ชะอม ชะอมนี่โยมหวังดี นำปุ๋ยยูเรียมาใส่โคนตายไปหลายต้น นั่นกำลังตาย ที่ตายแล้วก็มี กำลังออกยอด ต้นไหนตายก็โยมก็ขุดออก อันนี้ต้นคีเป ที่เขาว่ากินแล้วตัวหอม อันนี้ก็ปลูกไว้หลายต้นแต่ โยมตัดหญ้าตัดตายไป อีกเหมือนกัน ส้มโอ สวนผักวัดปากอ่าง